ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง วันนี้เราจะมาพูดถึงวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ซึ่งเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประเทศไทย และยังลุกลามไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียอีกด้วย เริ่มจากสาเหตุของวิกฤตการณ์นี้ในช่วงปลายทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสามสิบ เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว มีการลงทุนเป็นจำนวนมากในภาคอสังหาริมทรัพย์และตลาดหุ้น ซึ่งเกินกว่าความเป็นจริง จนเกิดภาวะที่เรียกว่าฟองสบู่เศรษฐกิจ อีกทั้งประเทศไทยยังใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่ ผูกค่าเงินบาทไว้กับดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เงินบาทถูกประเมินค่าสูงไป คำว่าต้มยำกุ้ง ถูกใช้เป็นชื่อเรียก เนื่องจากต้มยำกุ้งเป็นอาหารไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก และสื่อถึงวิกฤตการณ์ครั้งนี้เริ่มต้นในประเทศไทย และส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทั่วภูมิภาค เช่นเดียวกับรสชาติของต้มยำที่จัดจ้านและซับซ้อน สาเหตุวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง หนึ่ง ค่าเงินบาทลอยตัว การพยายามรักษาอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทให้คงที่ แต่เมื่อตลาดขาดความเชื่อมั่น จึงเกิดการโจมตีค่าเงินบาท ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องปล่อยให้ค่าเงินบาทลอยตัว สอง หนี้สินต่างประเทศ การกู้ยืมเงินจากต่างประเทศในรูปของเงินตราต่างประเทศจำนวนมากโดยไม่ระมัดระวัง สาม การปล่อยสินเชื่อเกินตัว ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงิน ปล่อยสินเชื่อให้กับนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และโครงการที่ไม่มีประสิทธิภาพ ความไม่โปร่งใส การขาดความโปร่งใสในการบริหารจัดการทางเศรษฐกิจและการเงินของภาครัฐและเอกชน ผลกระทบวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ผลกระทบต่อประเทศไทย ค่าเงินบาทอ่อนค่าจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เป็นกว่า ห้าสิบ บาทต่อดอลลาร์ มีการปิดตัวของสถาบันการเงินทั้งหมด ห้าสิบหก แห่ง และบริษัทเอกชนจำนวนมาก มีอัตราการว่างงานพุ่งสูงขึ้น และรัฐบาลต้องกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ กว่า สิบเจ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ผลกระทบต่อภูมิภาคเอเชีย ลามไปยังประเทศอื่น เช่น อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ และมีตลาดหุ้นและค่าเงินในภูมิภาคเอเชียตกต่ำลง แนวทางการแก้ไขวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง หนึ่ง การสนับสนุนจาก ไอ เอ็ม เอฟ หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ สอง การปฏิรูปโครงสร้างทางการเงิน สาม การลอยตัวค่าเงินบาท สี่ การส่งเสริมการลงทุนและการส่งออก ห้า การปฏิรูประบบเศรษฐกิจและกฎหมาย และ หก การกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ผลลัพธ์ของการแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง แม้ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในช่วงหลังวิกฤตการณ์จะใช้เวลานาน แต่ไทยก็ได้เรียนรู้และปรับปรุงระบบเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งขึ้น มีการพัฒนาระบบธนาคารและตลาดหุ้นให้โปร่งใส และมีเสถียรภาพมากขึ้น พร้อมทั้งเสริมสร้างการบริหารความเสี่ยงทางเศรษฐกิจเพื่อป้องกันวิกฤตในอนาคต สุดท้ายนี้ วิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ถือเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้ประเทศไทยและภูมิภาคเอเชีย ตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารจัดการเศรษฐกิจที่รอบคอบ และมีเสถียรภาพในระบบการเงิน
Oh, thank you so much.